สบายดีพ่อแม่พี่น้อง คือลมแท้เฮ้ยลงมาทุ่งนี่ลม เนาะ เป็นปิว กำลังสิไปขึ้นผักกะเดาพี่น้องไปฝาก ฝากแม่น้องเทน โอ้โหบ่เคยกินเคยกินแต่ต้นลูก มันก็สิขึ้นได้เพราะเป็นแนวนี้ เอ้าอันโมเดิร์นน้องสลาวคือเซ่แหละอันนี้ เซ่แล้วได้นี่ เดิน เจ้าว่าเขาให้ขึ้นต้นเทิงนี่บ่จัก อันเด้น่ะ เออ หากต้นหากต้นนี่นะบ่มีไผค่อยกินหากต้นนี่นะเขาเจ้ากิน แบบว่ามันสิแซ่บกว่ากันหั้นเด้ เออ มันเป็นยอดแล้วเฮ้ย หั้นเด้น่ะพอดีกิน หานโลด เนาะ คันมันบ่พอจั่งขึ้นต้นนี้หั้นเด้น่ะแถวต่ำมันก็เป็น หากต้นนี้น่ะมันสิแซ่บกว่ากันเดะ เพราะว่าเคยกินต้นนี้ หั้นเด้น่ะมันดกอยู่ ง่าหนึ่งก็ได้บักหลาย โอ้ยก็พานลงแล้วเบิดพู้นแหละเนาะลมๆก็ยังสิให้กันเข้าไปโต่ง เด้ในมือน่ะก็บักหลายยอดหนึ่ง เออ ผ้าร้อนบ่จัก ระวังเด้อ ยันผ้า เออ มันกำลังเริ่ม ปอตาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยผมงมเงยงมเงย
สวัสดีพี่น้อง
เฮ้ยจับดีๆได้หง่ากระเด้าบ่ได้คือหง่าคามเถย มันค้างตา เธอพันลงมาน่ะมันค้าง โอ้ยกดนั่ง เอาลงแบบง่ายใหญ่ๆก็ได้ เออ มันจังอันนั่นวะมันจังแบบมันจังบ่ค้างหั่นเด้ตา จับดีๆเด้อ ตะกี้เฮาบ่ได้ย่านได้กกกระเดาต้นนี่นะ เฮาขึ้นเซย คูมื้อนี่ยอมแหละขึ้นสูงแหละขาสั่น พี่น้องเอ้ยมันว่าเฮาเฒ่าอีก สิบ่เฒ่าได้เนาะมันก็จนได้ลูกแล้ว <laughs> ขอโทษอะขอโทษขออภัยพี่น้องว่าจ้าบ่สุภาพแต่ว่าสุภาพบ่ถือกัน เป็นภาษาบ้านๆ มึงกูบ้านเฮาน่ะเป็นภาษาบ้านๆพี่น้องเอ้ย บ่ถือ รอลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้เต็มกระตาอยู่บ่ ผักสะเดา บ่ขมพี่น้องเอ้ย สะเดาหวาน มาโถลม ลมแห้งอะลีพี่น้องเอ้ยหมอผู้ขึ้นแห้งเดืองด่างเดืองด่างบ่จัก
อ๋อ
ลงมาเลยพี่น้องผู้ขึ้นค่ะ หวาดเสียวแห้งว่าซั่น
ลมแห้งรีบไปลุงไง ไม่ไหว
พี่เด้พี่ทางนี้
อีกอาทิตย์หนึ่งจังมาเอาเพิ่มเนาะ
อีกอาทิตย์หนึ่งนะใหญ่
แม่
ใหญ่โพดได้ตายอีกอาทิตย์หนึ่งนะ
อีกหามื้อสี่หามื้อ
อืม
พอน้ำหมอกแห้งมันก็เลยป่งแห้ง
อืมมันป่งเลยมันก็ใหญ่โพดมันก็กินบ่แซ่บ
อันนี้มันยังอ่อนอยู่เนาะ
เออมันยังอ่อนแห้งอัน
รออีกประมาณสี่หามื้อ นั่นแหละอ๋อมาได้หลาย หลายพอสมควรเลย
ผักกระเดาบ่ได้เลี้ยงนะถิ่มลงถิ่มลง
เนี่ย เอาแบบเลี้ยงมาเลย
<laughs> มันจังได้หลาย
นะฮะไอ้ลุงพี่ คุณนะ ไป สังเกตตอนอยู่พี่ธรรมดาบัตรขึ้นไปนะงาไม้อะ
เออแต่ขนาดยีลุ่มก็ยังวืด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 
งาไม้
บ่แถวต่ำนี่มันกำลังป่งหั่นเด้นะมันก็เลยยังบ่หลายปกติยื้อเอาแถวต่ำนี่ก็โอ้ย
ลายห้องเราอะหลายอย่างนะ ของมันก็สูงไม่ได้เอาไม้ก็ก็ได้
อ่ะ
ไม่ได้
อันเห็นว่าผักอันนี้ก็หลายอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าต้นแซ่บจังแซ่บใด ต้น ต้นแบบคมแบบ ตายคมตายบ่เอาเรื่องกัน
ของแบบที่ปากที่คอเนาะ
หลาย แม่นแต่ว่าอันนี้มันสิแซ่บ
นี่ขายดีตอนนี้
อือ
ต้นเขาใหญ่นี่ก็หลาย
น่ะต้นเทิงน่ะมีแต่พวงใหญ่ๆ หากยามมันกินบ่แซ่บหาก หากเขาเจ้าเอาไปกินอยู่ได้หากแล้วแต่ผู้มัก
แซ่บเนาะ
มีแต่ผักขี้ส้มแน่น่ะเนาะ
แม่ รับสมก็ นี่งานงานสุดท้ายมัน
งานสุดท้ายท้ายสุดอีก
ปิดลงมามันยังใหญ่ก็ได้ประมาณประมาณหลาย
อีกจักสามสี่มื้อนี่ใหญ่โพดห่วงมันก็สิใหญ่หั้นเด้แบบพันธุ์ดำละหง่ามันก็ได้หลายได้คันห่วงมันใหญ่ อันนี้ห่วงมันน้อยพันลงมาหลายมันก็
ปอโถ บ่เลี้ยงกันหลายเติบเด้อ
เออมันก็ได้บักหลายแหล้ว
แม่น นะ
กระตาเล่บักใหญ่นะ
นี่งามครับ
พอดีงาม
ลวกกูจ้า มาก
เขาเจ้าน่ะบ่ได้ฮูดเลย
รักกินมาจ้า โอ้อะไรกัน
บ่ได้มีได้บ้านเขาเจ้า
เออ โอ้บ่มีบ่บ้านเขาเจ้านะ
บ่มี
เราซื้อบ้านบ้านต้นแยงบ่มีผักกะแยง
เอาคือซื้อบ้านดอนแยง
จากคือว่าบ่มีผักกะแยง
ผักขะแยงน่ะมีอยู่แต่ว่าผักกะเดานี่บ้านเขาเจ้าบ่มีฮอดต้นว่าแต่ยังอันนี้
อ่า
ซาซุมเฮาไปเลาะน่ะจักแลอยู่หัวไร่ไปนาไกลๆหั้นนะ
แม่ญาติอยู่แถวใกล้แต่ยังได้
แต่ว่าอันอยู่ในอันบ้านน่ะซุมเฮาไปเลาะน่ะบ่มี สิขึ้นเมือแล้วได้กระตาหนึ่งพายเซ
ลงได้ยัง เวลามัน หน้า ไปหน้ายาก มันยังลายอยู่เลยว่ะ ตอนนั้นมันยังน้อย
เออมันยังบ่ใหญ่หากอันตัวนั้นน่ะห่วงใหญ่อหลีตัวนั้น
แม่น นั่นเลยยอมรับเลย
แต่ว่า แต่ว่าย้านมันบ่แซ่บ
เลย
มะขามหวานก็ฮอดบ่เป็นปีนี้
ร้านมาเป็น ร้าน ได้ ได้เขาเอา
ไส อันบัดมันสุกบัดมันอันนั้นแล้วมันเหี่ยวเด้ตาต้นนี้มันบ่เป็นตากิน เออ
ทำนี้
แต่กี้นั้นมันดกดกปอกขายได้เท่าใดหมื่นผู้ใดต้นเดียว บัดนี้แหละจักมันเป็นหยัง เวลามันสุกแล้วมันเหี่ยวเนื้อมันแห้งหั้นเด้ อื้อต้นนี้แหละมันนั่นสีมันก็ต่างกันได เห็นว่าผักกะเดากะเดากะ หากเห็นเขาเจ้าเอาไปกินอยู่หากยามมันบ่แซ่บคือต้นนี้
เบิ่งนี่ก็อ่อนคือกัน
เออยังอ่อนคือกัน อันนั้นนะ หากแถวต่ำมันนี่พวกใหญ่แล้วเนาะอันนั้นนะ ใหญ่ขนาดนี้ มันอยากเป็นใบเลยนะจ้ะ เออ
รถเนี่ยประมาณสามงานนะอ่า
งาดิ
งานลง
งาเดียวก็เกือบเต็มแล้วตาเอ้ยทางนี้นะ
ว่า
มันทันเด้มันบ่แซ่บบ่มีไฟขึ้นห้านจักเถื่อ
เออ
ต้นนี้นะ
ทุ่มใหญ่แน่นั่นมันไม่แต่งานที่เขา
เออ อันนั้นนะห้านอย่างเดียวอันนั้น นี่ก็ได้ลายสมควร
ใส่ ย่างลายมันจะ
อืม
เอาแบบเลี้ยงบอก
ยังได้ลายบ่ปาดเขาเจ้าวะ
มาหลายก็เจ้าเนาะ ว่าที่ว่าลงไปแล้ว
เขาเจ้า เขาเจ้าบ่ตีดอกเอาไปลายนะ เขาเจ้าตีแต่มันหน่อย
เออ
เขาเจ้ามักกิน
ครับลาบปลา
อืม
ลาบปลาปวดปลาซีดรอแบบนี้นะ ครับลาบ
ผู้มักก็มักอหลีไดผักกะเดาเนี่ย คือเฮาผู้บ่มักนี่เฮาก็บ่กิน เฮาน่ะบ่มักเฮาก็บ่กิน เห็นบ่เขาขายแต่ละปักช่องนะเซลสะ เนาะ เขาจะต้มแล้วเขาจะใส่น้ำไว้
แห้งลายเลย
ฮะ
อีเบิ้งแห้งลาย
เอออันนี้มันกำลังอันนั้น แต่ว่าบ้านเฮาบ่ได้ซื้อกันดอกผักกะเดา
ว่าได้ได้
เฮาน่ะยามผักอีหุ่มนั่นเฮาน่ะมัก อัดเด้อยาย เนาะตะผักอีหุ่มเนาะ
ครับ นั่นก็กระจาย
เออ
ไปทางไหน
ห่วยเฮาก็เมื่อทั้งพี่แหละ ยามผักอีหุ่มนั่นตา
แม่ กินก็ไม่กระจันนะเนาะเชียว
อืม หนึ่งเนาะกินกับป่นก็แซ่บ
คนหุ้มกับบ่แซ่บคือว่าแล้วมัน
ร้อย ได้เห็นยังอะน่ะ ฮะ แม่ติ้งไปใช้เจ้าจังมาเล่นอยู่นี่นะลูก แม่ติ้งไปใช้ บ่ฮู้ ไปเมื่อ ไปเมื่อลูกยัง นางเมฆลา ลูกสาวอันยะแม่วาสนา <laughs> ว่าสัน
เป็นปานี่ที่ต้นน่ะนะ
บ่ได้เอาเบิดได้น่ะ
ม่วนใหญ่
จะสิมานอนน้ำอันพอบอยบ่ โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้ออื่นเจ้าสิไปเที่ยวน้ำพอบอยบ่ คิดยากอีก คิดยาก
เดี๋ยวไปไม่ไกล นอนอยู่นี่มันนอก
เอ้า เอ้าสิบ่ให้กลางคืนบ่
หาย งับเซย